หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวรค่ะร่วมกับกองร้อยฐานราบที่ เจ็ดห้าหนึ่ง ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ สามศูนย์เจ็ด กองกำลังนเรศวรชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามหนึ่งศูนย์แปด จิตอาสาและอาสาสมัครกิจการพลเรือนบูรณาการร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนดำเนินการขับเคลื่อนโครงการดีๆอย่างหนึ่งเดือนหนึ่งรอยยิ้มนะคะโดยได้เข้าเยี่ยมเยียนประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะเพื่อให้กำลังใจไปสอบถามสภาพความเป็นอยู่แล้วก็รับทราบการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะพร้อมกับร่วมกันหาแนวทางในเรื่องของการช่วยเหลืออย่างเหมาะสมในระยะยาวต่อไปแล้วก็ยังได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะรวมถึงผ้าห่มกันหนาวให้กับกลุ่มผู้เปราะบางในพื้นที่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะซึ่งขณะนี้อากาศยังคงหนาวเย็นอยู่โดยเฉพาะในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงดึกๆนะคะแล้วก็ยังร่วมกันทำความสะอาดที่อยู่อาศัยให้สะอาดถูกสุขลักษณะเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนแล้วก็ขับเคลื่อนเครือข่ายภาคประชาชนตามนโยบายโครงการหนึ่งเดือนหนึ่งรอยยิ้มค่ะอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นรูปธรรมนะคะซึ่งคนที่อยู่ในโครงการต่างๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะมีความสุขกันทุกคนค่ะ